ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอ็มคนล่าฝัน แล้วก็สวัสดีทักทายไปทางเพจ Facebook เอ็มคนล่าฝันทุกคนด้วยนะครับ พามาดูลาวสวรรณเขตคราดนานะครับผม คราดนาให้พ่อน้องมิกนะครับ โอ้ แดดแรงนะครับวันนี้นี่ ผมมาไม่ทันนะครับมาทันช่วง คราดแล้วนะช่วงไถมาไม่ทันนะครับผม โอ้หอบดีจัง นี่นะ แต่วันนี้แปลกนะครับผมวันนี้เขาไม่วิ่งนะครับปกติเขาจะวิ่งนะ สงสัยจะเหนื่อยแดดนะครับผมแดดแรงมากเลยอ่ะ นี่ เอาเลี้ยว ไป นี่ โอ้ระวังไปเอาคราดนะพ่อนมนะ เดี๋ยวไปสัมภาษณ์เขาหน่อย ครับ
ครับ
เป็นยังไงบ้าง
ก็ม่วนอยู่ครับ
มวนอยู่โอ้ยกำลังเล่าให้ฟังวันนี้เนาะกำลังได้ยินนะครับผม
มันก็คักแน่ครับ
ฮะมันเป็นยังไง
คักแน่ครับ
อ๋อ
ม่วนน้ำคักน้ำครับ
<laughs> ไป มาน้ำเล่าวสวรรณเขตก็ต้องเว่าภาษาลาวนะครับ ก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องทั้งสปป.ลาวเนาะ พามาเบิ้งเท่าก่อนนะบนมาขาดหน้ามานี่ อยู่ บ้านเซบางนวลนะบ้านเซบางนวล แขวง อย่างนะแขวงสวรรณเขตโอ้แขวงสวรรณเขตนะครับ เท่าก่อนมาจากบ้านเซบางนวล โอ้ ไปแบบหอบๆนะผมหอบทั้งคนหอบทั้งรถ ไป นี่นะมากันสองคันนะผมพอน้องจรวดนี่ไปไถโพลนนะครับผม โอ้ยฝั่งนี้มันก็คงสี ยังไงล่ะ มันย้อนแสงเนาะ มา นี่ โอ้ คราดนี้ก็ ใหญ่นะผมคราด2 เมตรกว่านะครับ คราด2 เมตรกว่าคราดรอบหนึ่งก็จะได้ใหญ่อยู่นะถ้าเดือนเต็มนะครับผม เอา นู่นนะครับพอน้องจรวดอยู่ที่โพลนนั่นนะ นี่ก็ใส่ท่อเดิมนะผม ท่อเดิมแต่ว่าหัวฉีดนี่ก็เป็นหัวฉีดเดินหอบหรือเปล่านะ หอบดีสุดเหลือเกินนะผม
ได้ไหมวะ
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม นี่เลยนะก็นี่นะ ความเรียบก็ได้เสมอนี้นะครับใช้ล้อยางด้วยนะผมไม่ได้ถอดใส่ล้อเหล็กนะครับ ต่อเดิมนะครับ เข้าไหมเข้าไหม โอ้ย
ไปหน้าอีกนิดนึง
เอาตั้งออกครับ โอเค นายจะเลี้ยงมะม่วงตอนนั้นหมดแล้วบ่
ไม่รู้ นั่นแหละ
ไปเก็บอะไปบะ
ก็ไปเก็บ
เดี๋ยวไปเก็บมะม่วงมากินก่อน เดี๋ยวไปหาเก็บมะม่วงกันครับเพื่อนๆ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเนาะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมสวัสดีครับ
มองไปประตูอยู่นั้น
เดี๋ยวไปเก็บมะม่วงก่อนกินส้มนะครับผมไปเท่าก่อน
เดินไป